ทีนี้มาพูดถึงการเชิญคนประชุมแบบ รายบุคคลกันบ้าง รายบุคคลอาจจะเป็นรายร้อยคน สองร้อยคนก็ได้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับห้องใดห้องหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นประชุมผู้ปกครองที่อาจจะมีคนเข้าร่วม สามร้อย คน แต่ว่าเราไม่มีอีเมลเขาอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าเราจะนัดหมายประชุมออนไลน์ได้ยังไง ก่อนอื่นให้เรามาที่หน้า Calendar ก่อน เราจะมีปุ่ม New Meeting ตรงนี้ เรากดบวก New Meeting ได้เลย สมมุติว่าผมยกเป็นเคส ประชุมผู้ปกครองแล้วกัน ตรงช่อง add require attendee อันเนี้ยจำเป็นต้องใส่อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ generate link ในการเข้าร่วมห้องมาให้นะครับผม หรือว่าถ้าไม่ใส่ตรง add require เนี่ย ก็ต้องใส่เป็น add channel นะครับ เป็น channel เป็นห้องสักห้องหนึ่งนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนหรือหนึ่งห้อง ไม่งั้นระบบมันจะมองเราเป็นเหมือนกับ appointment ของตัวเอง personal เอาไว้ดูคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ ผมลองใส่มั่วๆไปอันหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็ เชิญมานะครับ เชิญตัวเอง จากนั้นนะครับผมก็มาเลือกเวลานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกเวลาเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรต่อระบบเทคนิคเท่าไหร่เนาะ แต่มันเป็นการบอกว่าเฮ้ยเราจะมาเจอกันที่นี่ตอนนี้นะอ่าผมบอกว่านัดหมายดึกหน่อยแล้วกัน นะครับ เป็น ประชุมผู้ปกครอง ตอนหกโมงเย็นเลยอะนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงรายชื่อตรงเนี้ยคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะได้รับอีเมลพร้อมลิงก์ในการเข้าร่วมเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีชื่อคนในโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ เราก็ Alex อ่าแบบนี้กด send ส่งได้เลย นะครับผมเมื่อกี้ผมนัดไว้วันที่สิบเอ็ดเนาะ อ่าทีนี้ ตอนนี้คนที่มีอีเมลเนี่ยเขาได้รับลิงก์แล้ว แต่ว่าคนที่ยังไม่มีอีเมลนะครับ หรือว่าเราอาจจะจัดอีเวนต์นะครับผมที่เราเอาลิงก์ไปแปะบน Facebook เราไม่รู้ว่าเออใครจะเข้ามาบ้างเนาะเราก็กดคลิกเข้าไปเลยตรงนี้ มันจะมีปุ่ม edit ให้เรา เราจะเห็นลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เรากดคลิกขวา Copy นะครับ แล้วลิงก์เนี่ยมันจะเอาไปแปะตรงไหนก็ได้เลยนะครับ เราจะเอาไปแปะบน Facebook ส่งทาง ไลน์ หรือว่าเออเอาไว้ทางอีเมล หรือตรงไหนก็ได้เลยนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยคนที่สามารถเข้าร่วมประชุมตรงนี้ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Account Office สามหกห้า มาก่อนนะ คือเราสามารถจะเข้าผ่านตัวอีเมลของโรงเรียนก็ได้ จะเข้าแบบเป็น guest ก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต อ่าเอาขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเปิดเบราว์เซอร์ได้เนี่ยก็เข้าได้แล้วนะครับผม ส่วนจะล็อกห้องเป็นประชุมลับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ เป็นวิดีโอที่กด Meeting Option เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจะห้ามไม่ห้ามอะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราจะส่งให้คนนอกนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ส่งลิงก์นี้ไปนะครับผม ณ วันที่ผมอัดตอนนี้เนี่ย อาจจะประชุมได้ประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ สูงกว่านี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสมมติว่าตัวเองเป็นคนที่ได้รับลิงก์มาแล้วกันเนาะ ตัวลิงก์ที่เรา Copy มาสักครู่นี้นะครับ เรากดวางไว้บนเบราว์เซอร์ได้เลย แล้วกด Enter นะครับ เบราว์เซอร์เนี้ยมันไม่เคย ล็อกอินมาก่อนเนาะ อันนี้มันแอบ detect เจอนะครับว่าเครื่องผมเนี่ยมี Microsoft Teams อยู่จะเปิดบนแอปไหมอ่ะผมขอกด cancel ไปก่อนเนาะ สมมติผมเข้าครั้งแรกเลยนะครับ ผมสามารถกด continue this browser มันก็จะสามารถเข้าร่วมประชุมได้เลยนะครับ อันนี้ผม ตั้งค่าเอาไว้ว่าถ้าเกิดเป็นคนนอกเนี่ยให้รอหน้าห้องก่อนนะครับ เป็นค่าเริ่มต้น นะครับ มันขออนุญาตใช้ไมค์กับกล้องนะครับ อันนี้เข้าครั้งแรกของจริงเลย อ่ะก็จะให้ใส่ชื่อเนาะ ใส่ชื่อแปลว่าเป็น Amos ปิดไมค์ก่อน ก็จะ เข้ามารอยืนหน้าห้องนะครับผม สมมุติว่ามีคนแอบเข้าห้องแล้วใช่ไหม มันก็จะเห็นเลยว่ามีคนแอบเข้าห้อง เรารู้นะ ไหนกดจอยสิ ก็จะเห็นมีคนรอหน้าห้องนะครับผม กดรับเข้ามาได้เลย หรือจะกดรับทุกคนเลยก็ได้เนาะถ้าเกิดมีคนจำนวนมากๆนะครับ ก็สามารถประชุมวิดีโอคอลกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้ามมาดูฝั่งของ mobile กับแท็บเล็ตกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรานัดประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากดบวกเนาะหน้าเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะนัดคนเป็น บุคคลเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาใส่ตัวแชร์ไปที่ Channel แล้วเนาะ สมมุติเราสร้างเสร็จแล้วนะครับผม เราเราบอกว่าเอ๊ะวิชาฟิสิกส์เนี่ยอยากจะมี อาจารย์อีกท่านหนึ่งเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เราสามารถกดแชร์การเชิญตรงนี้ได้เลย กดคัดลอกนะครับอ่าแบบนี้ นะครับ แล้วตัวคัดลอกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลิงก์เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าสมมติผม ส่งให้ Alex นะครับ ก็สามารถกด แบบนี้ได้เลย จะส่งทาง ไลน์ ทางเฟซอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ในมือถือก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลือกมาเลยว่า เอาเป็นวิชา บี สอง ศูนย์ เอส กดคลิกเข้าไป กดแชร์ Meeting Link นะครับ กด Copy เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน